Hello Hi สบายดี สวัสดีเด้อ สำหรับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับธิดาอีกแล้วเด้อทุกคน หลังจากธิดาก็ห่างหายไปดนเติบบ่ได้พาทุกคนย่างเลาะก็ย้อนว่าฝนตกทุกมื้อทุกมื้อเนาะอยู่พี่อากาศบ่เป็นเจอปานเลยหั้นน่ะเนาะก็เลยว่าบ่ได้ออกมาเลาะ และมื้อนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดี ฝนเสาตกเนาะธิดาก็เลยจะพาทุกคนมาย่างเลาะชมวิวทิวทัศน์ที่สวยสดงดงามหั้นนะเนาะก็เลยว่าจัดเต็มว่าซั่นก็จะมีแบบโซท้องโซพุงโซแข้งโซขาแด่จักน้อยเนาะเกลือยุงว่าซั่นย้านยุงหิว เพราะว่าบ่ได้ออกมาเกลือยุงหลายมื้อแล้วเนาะทุกคนมื้อนี้ก็อ่ะขอจัดจักบาทแด่เทาะเนาะมาเกลือยุงว่าซั่นย่างเลาะไปเลาะมาหม้องเก่านี่แหละ เลาะไปเลาะมาแล้วก็ เลาะเอาดอกไม้แล้วก็ย่างไปย่างมาคือเก่านี่แหละ แต่ว่าบ่ฮู้ว่าสิไปกันเลยดีนะทุกคน มื้อนี้ก็มากับน้องหมาคือเก่าหั้นแหละ เปลี่ยนคู่ฮู้ใจเนาะมื้อนี้ก็อยากมากับน้องหมาว่าซั่นน้องหมาน้อยน้องหมาขาว อันนี้ก็เป็นคู่ลิ้นของธิดานี่แหละเนาะช่วงนี้ก็บ่มีคู่อ่ะย่างไปย่างมาก็ หญ้าคาขาก็ไปบ่ได้แล้วเนาะทุกคน เอ้ยอ่ะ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 ออกมาได้แล้วเนาะบัดนี้ก็มาสวนดอกไม้คือเก่าหั้นแหละ พอดีว่าเห็นดอกไม้งามบ่ได้เนาะคนงามก็ต้องคู่กับดอกไม้งามว่าซั่นเวลาเห็นดอกไม้งามนี่ก็ต้องเอามาเหน็บใส่หูใส่หัวโลดได้เนาะ ธิดานี่เป็นคนมักสวยมักงามว่าซั่นทุกคนเห็นดอกไม้อันเลยก็อยากจับอยากบายไปหมด เอาเอาเอาคันขาบัดนี้สงสัยเกลือยุงแล้วนะทุกคนเบิ่งนี่เอาเอาย่างไปย่างมา ย่างเยาะแยะเยาะแยะเยาะแยะเอาแล่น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 เอาเอาเอาคันขาอีกแล้วโอ้ยสองเบื้องเลยเนาะทุกคนบัดนี้ สงสัยเกลือไปหลายตัวเติมเนาะอ่ะอ่ะอ่ะไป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 เอาแล่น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  แล่นเอาย่างมาม่องเก้าอีก ยังบ่เซาอีกเนาะกับลิ้นสวนดอกไม้นี่ ดอกไม้นี่งามอยู่เนาะแต่ว่ามียุงหลายโพดเอาเอายังมาเกาขาอยู่นี่อีก โอ้ยยุงกินขาว่าซ่าน ยุงกินขาขาวสาวลำซิ่ง โอ้เห็นดอกไม้นี่ก็เห็นบ่ได้ได้เนาะธิดานี่เห็นแล้วก็อยากเด็ดอยากดึงโลดได้เนาะเอ้าเอายังบ่แล้วอีกกับขาหันยังคันอีก โอ้สงสัยกัดไปหลายหอบอ้าย่างมาทางพี่เบิ่งบางเทื่อบ่มียุงเอ้า ยังบ่แล้วอีก สงสัยตัวนี้คือสิกัดหลายบ่อนเติบเนาะ เกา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 เนี่ยเกาเกาอ่ะไปไปไปเอาเอาเอาหลังจากเกาแล้วก็แล่นต่อ แล่นออกกำลังกายว่าซั่นลดความอ้วน บ่ได้แล่นหลายมื้อละบ่ได้ย่างหลายมื้อละมื้อนี้มีโอกาสก็จัดเต็มเลยอะ ย่างเยาะแยะเยาะแยะเยาะแยะส่วนหลายก็บ่ค่อยย่างดอกเนาะทุกคนมีแต่แล่นเอาเนี่ย แล่นเอ็ดแนวนี้นะได้เหื่อดีแล้วก็ลดน้ำหนักเผาผลาญดีว่าซั่นบ่อยู่บ่เซา อ่ะ มาหม้องเก่าอีก มาเลาะเด็ดดอกไม้ตัวเก่าอีก โอ้ จังแม่นมักเนาะ อันนานดอกไม้ดอกนี้นะ เอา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  ดึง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  ดึงดึงยังบ่เซาอีกเนาะทุกคน โอ้ เห็นดอกใดก็เป็นตาอยากเด็ดอยากเอา โอ้ย ดอกใดก็งามๆหมดเนาะ โอ้ คักแท้เนาะ มักแท้สวนดอกไม้นี่ธิดาว่า ดึงทิ่มดึงทิ่มโลดเนาะ โอ้ จังแม่นคัก เอาย่างมาย่างมาย่างมา เอาแล่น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  แล่นแล่นแล่น เอาคันอีก โอ้ย สงสัยยุงต่อยบนนั้นอีกแล้วเนาะ เอากกแขนอีกบัดนี้ เอาแขน เกาเอาขาอีกบัดนี้ เอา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  เอาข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 าบัดนี้ เอาขา เอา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 เกาเกาอ้าเกาดีแล้วก็ไปต่อนะทุกคน ย่างสิไปกันเลยว่าบัดนี้ โอ้ เกลือยุงได้หลายตัวเติบ ย่างเยาะแยะเยาะแยะเยาะแยะ ไปซอกบ่อนมียุงหลายก่อนเนาะ